ยกที่หนึ่งเอาละครับไอ้หนูตัวน้อย28 กิโลธันวาเล็กวุฒิเมืองเลยมุมแดงแสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่งมุมน้ำเงิน ไม่สนนะครับชวนทะเลาะในโอ้เอาละครับ แฟนมวยออกอาวุธแฟนหมัดมวยออกอาวุธเลย ดู จังหวะนี้โอ้โหแข้งขวาของธันวาเล็กแสงอาทิตย์พยายามคืนจังหวะรัดในธันวาเล็กตีเข้าขวา แสงอาทิตย์พยายามรัดและจะตีดูจังหวะนี้กรรมการชาติชัยอาทิตย์ตั้งแยก ธันวาเล็กเปิดเกมเดินเข้ามา ขวาพับล่างมาทีหนึ่ง ดูจังหวะปิดแล้วอู้พยายามเสียบเหมือนกันนะครับแสงอาทิตย์ ธันวาเล็กตี ธันวาเล็กเสียบแสงอาทิตย์พยายามโต้ ขวางหน้าและจะตีได้ไหม แสงอาทิตย์พยายามขึ้นเอาละครับเราได้เห็นอะไรดีๆกันแล้วคู่นี้ แต่ที่แน่ๆนี่10,000 บาทที่จะตกไปของฝั่งไหน ดูทางฝั่งธันวาเล็กไม่สนขวาใน ธันวาเล็กตีเข้าขวา ธันวาเล็กแสงอาทิตย์อุ้ยจังหวะออกหมัดของธันวาเล็กรับมาแล้วจะตี ดูจังหวะนี้ แสงอาทิตย์ธันวาเล็กตีเข้าขวาซ้ายแสงอาทิตย์เอาศอกมาสู้อยู่เหมือนกัน โอ้โหยกแรกนี่เปิดเกมลุกเลยนะครับสำหรับธันวาเล็กวุฒิเมืองเลยขวาแข้งขวา แสงอาทิตย์พยายามที่จะโต้แสงอาทิตย์เสียบเข่าขวา เอาละครับไม่โต้ไม่เสียแล้วแสงอาทิตย์โอ้โห ผู้ที่เจียวจ้าวตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ยังคงปักหลักไลฟ์สดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับสิมานรงค์สุภกิจแล้วก็ YouTube นะครับคู่หูรีอานะครับยังคงปักหลักไลฟ์สดทั้งสองช่องทางหมดยกที่หนึ่ง แน่คู่นี้น่าจะมอบความสนุกนะครับความตื่นเต้นนะครับบนเวที วันนี้นี่เซียนมวยภาคอีสานตอนบนของเรานี่มาครบนะครับ ขอบคุณนะครับรายการดีๆนี้ดีๆอย่างนี้นะครับโดยโปรโมเตอร์พุทธงกิจขยันนะครับหมาน้อยอุดร เรียบร้อยนะครับกลับมาชกกันต่อยกนี้ยกที่สอง จังหวะเสียหลักลื่นล้มนะครับธันวาเล็กวุฒิเมืองเลย โอ้แข้งขวาลำตัวแข้งขวาพับนอกจังหวะนี้ดูจังหวะ มาสู้กันวงในแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์หนีไม่ออกก็ต้องสู้ธันวาเล็กพยายามตีเข้าขวา แสงอาทิตย์ขึ้นได้ไหมธันวาเล็กเสียบซ้าย แสงอาทิตย์พยายามที่จะขึ้นได้ไหมดันมาแล้วแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์ธันวาเล็ก พยายามที่จะสอกขึ้นพยายามที่จะสู้อยู่นะครับดูแข้งขวาของธันวาเล็กแสงอาทิตย์พยายามคืนแข้งขวากระทุ้งเข้าซ้ายดูจังหวะนี้ธันวาเล็กตีซ้ายแสงอาทิตย์กระทุ้งเข้าขวาดันมาแล้วขวางธันวาเล็กตีเข้าขวาแสงอาทิตย์เสียบซ้ายโอ้จังหวะนี้วางแข้งขวาดูจังหวะออกหมัดแสงอาทิตย์ปักศอกธันวาเล็กตีซ้ายธันวาเล็กเหน็บเข่าซ้าย แสงอาทิตย์พยายามตีซ้ายเหมือนกันคู่นี้เอาละครับมาว่ากันด้วยสงครามเพลงเข่า แสงอาทิตย์ขวางแล้วธันวาเล็กแสงอาทิตย์ดู จังหวะพยายามที่จะเข้าเสียบซ้ายมาทีหนึ่งได้เหมือนกัน สำหรับแสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่งธันวาเล็กเปิดเกมเดินเข้าไปเสียบซ้ายดักไว้ก่อนปิดมาแล้วโอ้ จังหวะเสียหลักลื่นล้มไปธันวาเล็กรุ่นเมืองเลยเปิดเกมเดินเข้ามาแสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่งจับมาแล้วจะคืนได้ไหมรัดมาแล้วจังหวะนี้ปิดจะเท สู้กันได้สนุกนะครับท่านผู้ชม ธันวาเล็กเดินเข้ามาแสงอาทิตย์เดี่ยวมาแล้วจังหวะนี้ออกมาแล้วตีได้ไหม ดูทีมงานพี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งนะครับวางแผนแก้เกมชกไปด้วยวางแผนแก้เกมไปด้วยดูจังหวะแข้งขวาของธันวาเล็กแสงอาทิตย์กระทุ่มเข้าขวาเอาละครับดูจังหวะนี้ ดูจังหวะรัดแสงอาทิตย์ตีธันวาเล็กตีเข้าขวาธันวาเล็กเตะเข้าขวาแสงอาทิตย์พยายามโต้เข้าขวาหมดยกที่สอง
เอาแล้วครับวุ่นวายแล้ว <laughs>
นี้อย่าเพิ่งสรุปนะครับท่านผู้ชม ความเป็นไปได้ เป็นไปได้หมดนะครับ ถือได้ว่า ใกล้เคียงนะครับไม่ห่าง ยกที่สามธันวาเล็กวุฒิเมืองเลยแดง แสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่งมุมน้ำเงินเอาละครับดันมาแล้วจังหวะนี้ธันวาเล็ก ธันวาเล็กตีซ้ายธันวาเล็กขึ้นขวา แสงอาทิตย์พยายามสู้แสงอาทิตย์พยายามดันมาแล้วจังหวะนี้แสงอาทิตย์ดูจังหวะฉากมาธันวาเล็กวางแข้งขวามาจับในแสงอาทิตย์บิดมาดูจังหวะของแสงอาทิตย์ออกหมัดมาจังหวะนี้ยังไม่โดนธันวาเล็กวางแข้งขวามาแสงอาทิตย์เตรียมเข่าขวา ตีซ้ายธันวาเล็กขึ้นมาแล้วจังหวะนี้แสงอาทิตย์ปักศอกขวาแต่จังหวะนี้ยังไม่ชัดเจนกรรมการชาติชายอาทิตย์ตั้งแยก จับมือสั่งชกธันวาเล็กดักขึ้นมาปักวืดด้วยกันทั้งสองฝั่งวางแข้งขวามาจังหวะนี้ดันมาแล้ว ดูจังหวะของธันวาเล็กจะตีได้ไหม ดูจังหวะเสียบซ้ายของแสงอาทิตย์ธันวาเล็กตีเข่าขวาธันวาเล็กตีเข่าซ้ายแสงอาทิตย์พยายามจะโต้ แสงอาทิตย์บิดมาเหลี่ยมนี้อย่างตีไม่ได้กรรมการชาติชายแยก ธันวาเล็กตัดมาจังหวะนี้ยังฉากออกมาได้อยู่สำหรับแสงอาทิตย์ธันวาเล็กวางซ้ายเสียหลักลื่นล้มลงไป ยังคงเปิดเกมรุกไล่อยู่นะครับแสงอาทิตย์ยังคงโอ้ยธันวาเล็กวางแข้งขวามาทีหนึ่งปิดมาแล้วจะเสียบดูจังหวะ ออกหมัด 1-2 ยังไม่โดนวางแข้งขวามาทีหนึ่งสำหรับธันวาเล็ก ดันมาจังหวะนี้ธันวาเล็กเน็บเข่าขวาแสงอาทิตย์ยังตีโต้ไม่ได้อยู่เหมือนกัน วางแข้งขวาไปก่อนเหมือนกันแสงอาทิตย์ธันวาเล็กออกหมัด 1-2 จับมาแล้วจังหวะนี้ดันมาแล้วจะบิดโอ้ โหเอามาสู้กันต่อลูก ทีมงานสรจริตทีมงานของศิษย์สารวัตรหนึ่ง ดูจังหวะของธันวาเล็กวุฒิเมืองเลยจับมาแล้วจะตีขวาหมดยกที่3ตอนนี้ก็ ยกที่4เอาละครับเรียบร้อยนะครับขึ้นมาสู้กันบนเวทีกันต่อธันวาเล็กวุฒิเมืองเลยมุมแดงแสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่งมุมน้ำเงิน หัวใจนี่ใหญ่กว่าตับอยู่แล้วนะครับนักมวยในหัวใจต้องมาก่อนนะครับ รูปร่างกำลังต้องไปอีกเรื่องหนึ่ง ดูความพยายามความตั้งใจของไอ้หนูตัวน้อยของเรา แพ้ชนะเป็นเรื่องของการแข่งขัน บนเวทีต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ธันวาเล็กเปิดเกมเดินเข้ามา แสงอาทิตย์พยายามรอดักรอโต้ วันนี้ก็ถือได้ว่าโอ้ มีปัญหาก่อนทำการแข่งขันนะครับสนามนี่ลื่นนะครับ ก่อนที่จะทำการแข่งขันนี่ฝนตกก่อนหน้านั้นนะครับ ขอบคุณนะครับเวทีมวยครูเต๋านะครับขอบคุณทองพูนสปอร์ตนะครับสนใจงานก็ติดต่อได้นะครับเวทีมวยครูเต๋า เอานะครับดูจังหวะนี้ แสงอาทิตย์ว่าไง ธันวาเล็กพยายามระดมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง พยายามโต้อยู่นะครับสำหรับแสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่ง ธันวาเล็กเดินเข้าไป นี่นะครับแพ้ชนะไม่ว่ากันทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นะครับหัวใจนี่ต้องมาก่อนอยู่แล้วนะครับเอา สู้กันต่อไปโอ้ยดูจังหวะนี้ธันวาเล็กยังคงลุกไล่เข้ามาตีเข่าขวากรรมการชาติชายอาทิตย์ตั้งแยก ดันมากลางเวที ดูจังหวะแข้งขวาของธันวาเล็ก นี่แหละครับแสงอาทิตย์ก็ยังสู้นะครับหัวใจนักสู้นี่เต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ไอ้ที่จะยอมกันง่ายๆไม่มีอยู่แล้วดูจังหวะนี้พยายามที่จะรอดักรอโต้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับหมดยกที่สี่
เพชรบุรพากับสูตรสำเร็จนะครับ
ก็ถือได้ว่าสู้กันมายกนี้ถึงยกที่5แล้วนะครับ สำหรับยอดไอ้หนูยอดไอ้แอปนะครับ28 กิโล มุมแดงนี่เป็นธันวาเล็กวุฒิเมืองเลยนะครับจากเมืองเลย ส่วนทางฝั่งมุมน้ำเงินนี่เป็นแสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่งนะครับจากกาฬสินธุ์ ก็อย่างที่ท่านกำนันบอกนะครับวันพรุ่งนี้นะครับมาร่วมเทศกาลงานบุญได้อีกครั้งนะครับพบกับศิลปินผู้ไทยนะครับวันพรุ่งนี้ ยกที่5ยกสุดท้าย เอามาว่ากัน ยกที่5แล้ว ไม่มียอมนะครับ แต่ก็สู้ดีจริงๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอกาสต่อไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเป็นธันวาเล็กไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ วันนี้แพ้ชนะก็ไม่ว่ากันนะครับต้องสู้นะครับหัวใจนี่ต้องมาก่อนลูกผู้ชาย เอา สู้ดีเหลือเกินนะครับ นี่แม่ว่าก็สู้ดีว่าเป็นหยังดอกลูกเมื่อนี่ สู้กันต่อไปนะครับ แพ้วันนี้ไม่ใช่ว่าวันต่อไปจะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับชนะวันนี้ก็อย่าเหลือนะครับต้อง ตั้งใจฟิตซ้อมนะครับเชื่อฟังคำสั่งสอนของเทรนเนอร์สตาฟโค้ชนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนมาเหมือนกันนะครับโอ้แข้งขวาของธันวาเล็ก ขอบคุณอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานวุฒิเมืองเลยนะครับหวยในเมืองยิมนะครับ คณะ ค่ายมวยที่ได้มาตรฐานอีกค่ายหนึ่งนะครับที่จังหวัดเลย หมดยกสุดท้ายนี่นะครับหมดยก5นี่ก้มกราบนะครับฝรั่งเนี่ยบอก Amazing สุดยอดนะครับต่อยกันแทบเป็นแทบตายสุดท้ายนี่เราก้มกราบแล้วก็ กอดกันเนี่ยสุดยอดนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ธันวาเล็กวุฒิเมืองเลยนะครับเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะนะครับกับเมืองเลยไปได้แต่ก็ต้องสู้ใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับแสงอาทิตย์ศิษย์สารวัตรหนึ่ง